โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 185 หมู่ 3 ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ได้รับบริจาคที่ดินโดยคุณลุงสุธรรมกาญจนกุล คุณป้านวลศรีกาญจนกุล และได้รับบริจาคเพิ่มเติมจากคุณนิยมบูรพา จนมีพื้นที่ 42 ไร่ 3 งาน 7.5 ตารางวา เริ่มเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2518 ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปวงกลมล้อมรอบอักษรย่อ บ.ก.ว. หอพระของโรงเรียนเปล่งรัศมี ตั้งอยู่บนแถบแพรชื่อของโรงเรียน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง แปลว่า ปัญญาเป็นแก้วอันมีค่าของมนุษย์ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น บำเพ็ญประโยชน์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ให้ปัน ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ สีประจำโรงเรียน เหลืองดำ สีเหลือง หมายถึง ความสว่างไสว ความรุ่งโรจน์ สีดำ หมายถึง ความหนักแน่น ความมั่นคง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสีตรัง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภาษาดี เทคโนโลยีเด่น เน้นคุณธรรม นวัตกรรมก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้บริหารโรงเรียนทุกท่าน ล้วนเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ปัจจุบัน นางกฤติกาเบญจมาลา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นลำดับที่ 12 บริหารงานโดยได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการแบ่งการบริหารงานเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ โดย นางสาวจิรัติการ สุรีวรานนท์ กลุ่มบริหารงบประมาณโดย นางอำพันธ์สัจกุลชัยเลิศ กลุ่มบริหารงานบุคคลโดยนางสาวนันทนาดอกไม้ และกลุ่มบริหารทั่วไปโดยนายมาโนชบัวกลิ่น ปัจจุบันมีคณะครูซึ่งมีคุณวุฒิตรงตามสาขาวิชา ร่วมกันบริหารจัดการเป็นจำนวน 122 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 103 คน ครูอัตราจ้างไทย 11 คน และครูอัตราจ้างต่างชาติ 8 คน ความภาคภูมิใจของโรงเรียนคือ ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2536 และตอบสนองนโยบายทางการศึกษาของภาครัฐ โดยเข้าร่วมโครงการต่างๆ อาทิ โรงเรียนมาตรฐานสากล สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข รวมถึงได้รับเกียรติบัตรขั้นที่ 1 เกียรติบัตรแห่งความมุ่งมั่น อนุรักษ์สรรพสิ่ง สรรพชีวิต ด้วยจิตสำนึกของครูและเยาวชน จากโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง Best Practice ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยมขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา 2561 ในปัจจุบัน โรงเรียนได้เข้าร่วมในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น กิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช รวมทั้งการเข้าร่วมชมรมนักชีววิทยาของทาง อพสททร เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร จากพื้นดินสู่ทะเลในท้องถิ่น ให้แก่นักเรียนเพิ่มเติมด้วย ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องของนางกฤติกาเบญจมาลา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาคนปัจจุบัน ได้ตั้งเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันกับทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพนำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหาร 4 ด้าน ดังนี้ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนในเขตพื้นที่นวัตกรรม รุ่นที่ 1 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ดำเนินการต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบัน มีอิสระในการปรับหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนใหม่ โดยเข้าร่วมการวิจัยกับสพฐ.
ในการจัดการเรียนการสอนแบบฐานสมรรถนะ จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ในการพัฒนาการเรียนรู้ด้านต่างๆ ไปพร้อมกัน ทั้งด้านเนื้อหาและวิธีการ มุ่งเน้นการพัฒนารอบด้านเป็นองค์รวม โดยยึดหลักให้ผู้เรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้อย่างแท้จริง ภายใต้ School Concept ภาษาดีเทคโนโลยีเด่น นอกจากนี้โรงเรียนยังดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักการของโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ร่วมด้วย จากการดำเนินการบริหารงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนและผู้สอนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยครูผู้สอนได้มีการปรับวิธีการสอนเป็นแบบ Active Learning ทั้งหมด โดยทางวิชาการได้จัดอบรมและเปลี่ยนรูปแบบการเขียนแผนเป็นแบบ Objective Learning Evaluation ซึ่งช่วยให้คุณครูได้มองภาพของการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนว่าสามารถเสริมสมรรถนะให้แก่ผู้เรียนอย่างไร จึงจะสามารถสร้างผู้เรียนให้เป็นเจ้าของการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง และนักเรียนก็ประสบผลสำเร็จในด้านการศึกษา จนได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย อาทิ นักเรียนได้รับคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษา เฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2563 นักเรียนได้รับคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษา เฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2564 นักเรียนได้รับคัดเลือกให้ได้รับทุนการศึกษา เฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2565 นักเรียนสอบคัดเลือกผ่านในโครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 1 ปีการศึกษา 2564 สาขาวิชาชีววิทยา นักเรียนสอบคัดเลือกผ่านในโครงการโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 1 ปีการศึกษา 2565 สาขาวิชาฟิสิกส์ และในการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยา ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในระดับสหวิทยาเขตระยอง 1 และได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติจำนวน 15 รายการ ซึ่งผลการแข่งขัน นักเรียนได้รางวัล 9 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง การบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมการเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณ ยึดหลักความโปร่งใส จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์สถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง อาทิ งบสนับสนุนอาคารเรียนจากกองทุนไฟฟ้า งบสนับสนุนห้องเรียนจากบริษัทเหล็กสยามยามาโตะ งบสนับสนุนทุนการศึกษาจากปตท.เป็นต้น ช่วยให้โรงเรียนมีอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ที่ครบครันและทันสมัย การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิ การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทางด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ อย่างครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจ แก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานทั่วไป จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาอาคารสถานที่ให้มีความทันสมัยสวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องเรียน Smart Classroom ที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ห้องผลิตสื่อการสอน ระบบ Central Internet เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 รองรับการเติบโตของกลุ่มอาชีพด้านอุตสาหกรรม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรูปแบบออนไลน์ ระบบไร้เงินสด ระบบคัดกรองการส่งผลตรวจ ATK ช่องทางออนไลน์ ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โรงเรียนบ้านฉางกาญจนกุลวิทยาได้หล่อหลอมศิษย์มามากมายหลายรุ่น เด็กทุกคนที่ผ่านเข้ามาในรั้วเหลืองดำแห่งนี้ ต่างได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป